ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The Great World สารคดีที่จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักสถานที่สำคัญทั่วทุกมุมโลก ทั้งงานสถาปัตยกรรม วัฒนธรรม รวมไปถึงความอัศจรรย์ที่รังสรรค์ขึ้นจากธรรมชาติ ทั้งหมดนี้ในรายการ The Great World ห้ามหาบูชาสถานในวันนี้ ขอนำเสนอเรื่องราวของ พระมหามัยมุนี พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองแห่ง Mandalay ที่ชนชาวพม่าให้ความเคารพสูงสุด พระมหามัยมุนีนับเป็นพระพุทธรูปองค์เดียวของพม่าหรือในโลกก็ว่าได้ ซึ่งชาวพม่านับถือว่าเป็นพระพุทธรูปที่ยังมีลมหายใจหรือยังมีชีวิต ด้วยเหตุนี้จึงมีการทำพิธีล้างพระพักตร์ของพระพุทธรูปทุกเช้ามืด โดยการล้างพระพักตร์นี้ถือเป็นประเพณีที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาช้านาน เปรียบประหนึ่งว่าพระมหามัยมุนีเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ยังมีชีวิต แน่นอนว่านี่คือหนึ่งในห้ามหาบูชาสถานที่น่าตื่นตาตื่นใจในความเลื่อมใสศรัทธาของชาวพม่า กับประโยคที่โลกต้องตะลึง พระพุทธรูปที่มีลมหายใจ ทุกเช้าของวันตั้งแต่เวลาตี 4จะมีพิธีล้างพระพักตร์ของพระมหามัยมุนี โดยเจ้าอาวาสแห่งวัดมหามัยมุนีจะเป็นผู้ทำพิธี และเจ้าหน้าที่คณะกรรมการของวัดคอยช่วยเหลือ พิธีอันศักดิ์สิทธิ์นี้เริ่มต้นด้วยการเปิดมโหรีขับกล่อมขณะนำน้ำมาล้างพระโอษฐ์ตามด้วยนำแปรงสีฟันมาแปรงพระทนของพระมหามัยมุนี หลังจากนั้นจะนำน้ำหอมธนาคามาเช็ดถูพระพักตร์แล้วนำผ้าขาวหรือผ้าสะอาดมาเช็ดธนาคาออก โดยผ้าสะอาดที่ใช้เช็ดอาจจะเป็นผ้าของญาติโยมที่เตรียมมาให้เช็ดและนำกลับไปสักการะที่บ้าน หลังจากพิธีล้างพระพักตร์เสร็จสิ้นลง จะมีการนำภัตตาหารมาถวายให้พระมหามัยมุนีฉัน จึงถือเป็นอันเสร็จพิธี โดยจะใช้เวลารวมทั้งสิ้นประมาณ1 ชั่วโมงในช่วงเช้ามืดของแต่ละวัน ตำนานการสร้างพระมหามัยมุนี เล่าขานสืบต่อกันมาว่า ในสมัยพระพุทธกาลที่เมืองยะไข่ มีพระเจ้าแผ่นดินพระนามว่า พระเจ้าจันทรสุริยา พระองค์ได้ยินเรื่องราวของพระพุทธเจ้าออกเทศนา โปรดผู้คนในประเทศอินเดีย พระองค์ประสงค์อยากกราบไหว้และอยากรับฟังเทศนาจากพระพุทธเจ้า จึงได้ตั้งจิตอธิษฐานขอให้พระพุทธเจ้าเสด็จผ่านมาทางเมืองยะไข่ พระพุทธเจ้าได้ทราบถึงความปรารถนาของพระเจ้าจันทรสุริยา จึงได้เสด็จมาพร้อมสาวกอีก500 รูป พระเจ้าจันทรสุริยาได้จัดสถานที่ในวังถวายให้พระพุทธเจ้าประทับ เมื่อครบกำหนด7 วันก่อนพระพุทธเจ้าจะเสด็จกลับ พระเจ้าจันทรสุริยาได้ขออนุญาตหล่อรูปเหมือนของพระพุทธเจ้าไว้กราบไหว้บูชา พระองค์จึงสั่งให้ช่างหล่อพระพุทธรูปภายในวันเดียว ปรากฏว่าส่วนอื่นของพระพุทธรูปหล่อจนเสร็จสมบูรณ์ ยกเว้นที่พระนลาฏหล่ออย่างไรก็ไม่ติด พระพุทธเจ้าเสด็จมาทอดพระเนตร จึงถูคลายจากพระอุระ ปั้นเป็นก้อนปิดลงไปที่พระนลาฏจึงสามารถหล่อได้สำเร็จสมปรารถนาของพระเจ้าจันทรสุริยา ส่วนอีกตำนานเล่าว่า พระพุทธเจ้าได้ประทานลมหายใจใส่ลงไปในพระพุทธรูปองค์นี้ จึงหล่อได้สำเร็จและหายใจได้ ทำให้พระพุทธรูปองค์นี้ลุกขึ้นมาไหว้พระพุทธเจ้า จากนั้นพระพุทธเจ้าตรัสให้พระพุทธรูปนั่งลง และตรัสให้พระพุทธรูปองค์นี้เป็นที่กราบไหว้ของชาวยะไข่ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ในอดีตมีพระเจ้าแผ่นดินของชาวพม่าหลายพระองค์ที่ทำสงครามเอาชนะชาวยะไข่ได้ และมีพระประสงค์จะย้ายพระมหามัยมุนี มาประดิษฐานไว้ในราชอาณาจักรของพม่า ยกตัวอย่างเช่น พระเจ้าอนิรุทธในสมัยพุกาม พระเจ้าบุเรงนองแห่งราชวงศ์ตองอูที่ประทับอยู่เมืองหงสาวดี และพระเจ้าอลองพญาต้นราชวงศ์กองบองที่เมืองรัฐสิงห์ แต่ก็ไม่มีกษัตริย์พระองค์ใดทำได้สำเร็จ จนกระทั่งปีคริสตศักราช 1784 พระเจ้าประดุงทรงยกทัพไปตีเมืองยะไข่ได้สำเร็จ แล้วทรงโปรดให้คนช่วยกันลากพระมหามัยมุนี ข้ามภูเขายะไข่ ลงสู่ที่ราบบริเวณแม่น้ำอิราวดี แล้วผูกแพชักลากขึ้นมาตามแม่น้ำอิราวดี จนมาถึงเมืองอมรปุระ ราชธานีของพระองค์ จากนั้นพระองค์ทรงสร้างวัดขึ้นมาใหม่ และนำพระมหามัยมุนีมาประดิษฐานไว้จวบจนปัจจุบัน ชาวท้องถิ่นจะเรียกวัดแห่งนี้ว่า วัดยะไข่ แน่นอนว่าในปัจจุบัน วัดนี้คือแรงดึงดูดที่เชื้อเชิญให้ชาวพม่าเดินทางมาสักการะจากทั่วทุกสารทิศ พระมหามัยมุนีถูกหล่อด้วยทองสำริด แสดงกิริยาประทับนั่ง ปางมารวิชัยแบบพม่า พระหัตถ์ขวาเหยียดชี้ตรงลงที่พระธรณี ขนาดขององค์พระสูงประมาณ3 เมตร อันหนึ่ง องค์พระมหามัยมุนีมีการปิดทองซ้ำแล้วซ้ำอีก จนเป็นรอยย่นตะปุ่มตะป่ำไปทั้งพระองค์ ซึ่งหากเอานิ้วกดลงไปก็จะรู้สึกได้ถึงความอ่อนนิ่มของทองคำเปลวที่ปิดทับซ้อนกันนับเป็นพันๆหมื่นๆชั้น ตลอดระยะเวลาเนิ่นนานกว่าศตวรรษ ทำให้พระมหามัยมุนีมีอีกพระนามหนึ่งว่า พระเนื้อนิ่ม แต่น่าแปลกที่ว่าแม้จะมีการปิดทองซ้ำแล้วซ้ำอีก จนองค์พระใหญ่ขึ้นเพียงใดก็ตาม แต่พระพักตร์ขององค์พระมหามัยมุนีก็ยังแลดูใหญ่ตามองค์พระอย่างน่าอัศจรรย์ ทั้งที่ไม่ได้มีการปิดทองที่องค์พระพักตร์แม้แต่น้อย ประเพณีการไหว้พระมหามัยมุนีนั้น ชาวพม่านิยมนำดอกไม้สดธูปเทียนไปกราบไหว้ และวางไว้ในแจกันที่ทางวัดจัดให้ ส่วนพุทธศาสนิกชนจะนั่งสวดมนต์ภาวนาเจริญอนุสติ โดยทางวัดจัดแยกพื้นที่บุรุษและสตรีไว้อย่างชัดเจน ไฮไลท์อยู่ที่หลังจากพิธีการล้างพระพักตร์ของพระมหามัยมุนีเสร็จสิ้น จะอนุญาตให้เฉพาะบุรุษปีนบันไดขึ้นไปปิดทอง ส่วนสตรีจะต้องฝากบุรุษขึ้นไปปิดทอง นี่จึงถือเป็นโอกาสทองที่จะได้สัมผัสพระพุทธรูปที่มีลมหายใจอย่างใกล้ชิด พระมหามัยมุนีได้ชื่อว่าเป็นพระพุทธรูปมีชีวิต เพราะชาวพม่าเชื่อว่าพระพุทธเจ้าได้มาประทานลมหายใจอันศักดิ์สิทธิ์เข้าไปในพระวรกายของพระพุทธรูปองค์นี้ พระมหามัยมุนี จึงเป็นดังตัวแทนของพระพุทธองค์ที่มีชีวิตจิตใจ ผู้ใดที่มีโอกาสมากราบไหว้บูชา จะได้รับศรัทธาอันสูงล้ำหาที่เปรียบมิได้ นี่คือ พระเนื้อนิ่ม มหาศรัทธาแห่งชาวพุทธ หนึ่งในห้ามหาบูชาสถานสูงสุดของพม่า ที่สักครั้งหนึ่งในชีวิต ควรมาสักการะก่อนวายชีวา